สวัสดีครับสำหรับลูกค้าที่เห็นโฆษณานี้นะครับผม วันนี้เป็นการโฆษณาเมนูอาหารที่หาทานได้ยากในทุกวันนี้นะครับผมแต่ก็ยังคงมีอยู่ เกี่ยวกับเนื้อนะครับผมต้องขอโทษก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อนะครับผม ต้องขอโทษเลยสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อพิกัดร้านของเราอยู่จังหวัดชลบุรีนะครับผมแต่หน้าเพจร้านของเราชื่อเกาเหลาเมืองนนท์สาขาเลี่ยงเมืองเหลือหรือสาขาเลี่ยงหนองมน นั่นหมายถึงที่บ้านเราเป็นคนจังหวัดนนทบุรีแต่มาทำมาหากินอยู่จังหวัดชลบุรี อ่าส่วนโฆษณาบางโฆษณา คนเมืองนนท์เห็นอยู่ตรงไหนของเมืองนนท์เราไม่มีสาขาที่เมืองนนท์ครับ เราอยู่จังหวัดชลบุรีถนนเลี่ยงหนองมนนะครับอันอัดเป็นอันว่าเข้าใจกันนะครับผม อ่าทางร้านจะจัดส่งอาหารทั้งหมดนะครับเจ็ดเมนูเจ็ดเมนู ของทางร้านให้กับท่านที่อยากทานไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะครับของประเทศไทยเลย อยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ของประเทศไทย เจ็ดเมนูที่เราจะจัดส่งนะครับผมเดี๋ยวเราจะทิ้งว่ามีมีเมนูอะไรบ้างนะครับ อ่า ไม่ว่าช่วงนี้นะครับผมโดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลมียอดสั่งมาค่อนข้างเยอะมาก ต่างจังหวัดยังไม่เยอะเท่าไหร่ยังยังสู้กรุงเทพและปริมณฑลยังไม่ได้นะครับเมนูหลักประเภทซุปหางวัวซุปเอ็นแก้วซุปเนื้อน่องลายอันนี้จะเป็นที่ร้านจะใช้ชื่อว่าเมนูสามขุนพลนั่นหมายถึงมีหางวัวมีเอ็นแก้วมีเนื้อน่องลาย หน้าตาจะประมาณนี้เลยเรายังไม่ได้ใส่น้ำที่ปรุงรสนะครับผมอันนี้เราคร่าวๆให้ท่านดูก่อน รับรองนะครับผมประสบการณ์สิบเจ็ดปีต้องขอย้ำนะครับว่าสิบเจ็ดปีนะครับผมรับรองเรื่องกลิ่นสาบเรื่องเหม็นคาวหายห่วงครับ เปื่อย นุ่ม เผ็ดเปรี้ยวกำลังดีทานง่ายตามแบบฉบับของคนไทยที่ชอบรสจัดเลยนะครับผมตามแบบฉบับของคนไทยที่ชอบรสจัดเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเวลาแม่ครัวเขาปรุงแล้วเขา เขาก็จะเติมน้ำซุปนี่คือเราปรุงกันทีละถ้วยนะครับผม มาแล้วรสชาติก็จะเผ็ดเปรี้ยว รสชาติจะเผ็ดเปรี้ยวนะครับผมอ่ะ คือพอลูกค้าสั่งปกติหน้าร้านพอลูกค้าสั่งเราก็จะปรุงทีละหนึ่งทีละสองถ้วยเลย ประมาณนี้เลยหน้าตาของของเมนูนี้ซุปสามขุนพลพอลูกค้าได้ของอยู่จังหวัดพอได้ของต่างจังหวัดนะครับพอสั่งไปพอได้ของ ท่านตั้งให้มันคลายความเย็นก่อนนะครับผมซึ่งพอมันไปถึงลูกค้ามันก็ยังเย็นอยู่ท่านต้องตั้งให้คลายความเย็นก่อนนะครับผม อ่า แล้วก็ค่อยอุ่นทานไม่ต้องเติมน้ำแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งจากจากเราไป ที่จังหวัดของท่านท่านไม่ต้องเติมน้ำแล้วนะครับผมแล้วคราวนี้วิธีการสั่งนะครับผมอ่าวิธีการสั่งต้องขอกราบแทบเท้า ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เห็นโฆษณาเลย อย่าเพิ่งสั่งนะครับถ้าท่านยังไม่เข้าใจวิธีสั่ง เราเข้าใจว่าท่านอยากจะทานท่านกดทักข้อความมาหาเราค่อนข้างเยอะมาก อ่าค่อนข้างเยอะเลย